ทักทายสบายดีเนาะวันนี้สิพาทุกคนไปห้องฮีต้องของเนาะของเขาเจ้าของเขาเจ้าที่เอามาห้องมะโคลไงนะเนาะเข้ามาห้องมาโคแบบว่าผ่ายเจ้าสาวเนาะข้าดองทำไดรเนาะผ่ายเจ้าเบ้าเสียบบลอนหรือบ่เอากะพผ้ากันไปหับซุ่มหับพังยูนบนเขาเจ้าที่กินสิมคาโคลเพราะเนาะคือก่อนที่เข้าหับซุ่มมาพังกะบขกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเนาะ เพื่อให้กำลังใจผู้ที่คลิปเนาะแต่ถ้าหากเขาตัวอะรก็เสีแล้วขอกมึงก็พุ่นเนาะที่ให้เกียรตเนาะไาติดตามเนาะเอ้าไปท่ากันไปเอ้าเนาะก็นั่งท่าเขาเจ้าเกมวัดหินบขคองกะมาถ่ายวิวเนาะธรรมศาสตร์ของเขาเนาะเขานะปีเนาะกำลังสุดหลงพี่น้องเลยเนาะตับรรยากาศก็คักเนาะ ลุมบัดปัดเยิงจ้อยบ่อยเนาะอันนี้เขาเจา้าเกี่ยวเก็บเกี่ยวแล้วเนาะอันนี้ยังนทันฮุบเนาะเพราะว่าเราท้องฟ้าโซซาม,มือหลังกปปะแปลว่าฝนตกแน่เนาะมือนก็คือสิบุตกแหละแต่เมืงน,นี่หนังคาเขาเจ้ามาเนาะเพราะว่าละผมกเจ้าเบาอยู่ตะแค่คูเจ้าสาวผัอยู่มหาไซเนาะบ้านนาภาเกียวพี่เนะาะบ้านนาภาเกียวเมืองมหาไซเจ้าเบาผโอ้ตะแค่ไก่ตืบเนาะไก่ดุ lôi cái lỗ nó thì có mà được sáu cặp cặp cao mù của nó nó anh cả lột từ bà tốt mà muốn nó có lăng tuyến đột nha mình vì nó ơi lăng tuyến đột nó đó, có lăng chú trì đó là bà tập đảo châu ăn phân nó như cái lăng nhiên nó này hả cái lăng nhiên bây bà thà khỏi châu mà nó được không สร้างสรรคเนาะสร้างสรรค์สางเนาะทาข้าเจ้ามากับทนั่งดีได้ก็ไม่ได้ขเจ้าก็เนาะนั่งเศร้าก็มีเนาะเอ้าอะไรกับนั่งท่าข้าวเจ้านี่นะพี่น้องเนาะเอาเนาะขึ้นมาทเพื่อนวันเนาะขึ้นมานั่งกับพายลุงตาเนาะรอท่าเจ้าเบ้ามาเนาะถือว่าเจ้าเบ้ากำลังมาถือว่าอะไรเงี้ยมันก็ไก่ตืบเนาะ Nói <laughs> ừ, nó là người nó này nhé, nổi ngay như này nhé, thân có cho khéo mau nhé. Nói chung là người ta này nhé, nổi ngay xuất nhé, như thế này nhé, thân thân của cháu các ngài xin, คือว่ามีเราเนาะมีเราก็มีดอกไม้เนาะเป็นสีมาโขลกโขล่อก่อไในแต่ตารับรับซุมรับพังกันไปนี่เนาะอันนี้คือว่าคายลุงตาเนาะลุงตาใหญ่เนาะบอมาดังเด้อ เอาถือว่าขาเจ้าวันมีเงินสีล้านเนาะมาขายของป่าของโพเนาะของแกะบ้านเมืองเนาะแต่ยังไม่ทันที่โควหนางเนาะบ้านนี้ท่านขเจ้าระวังโคบ้าขาวยังตุนเนาะถือว่าขอท่าไร่ยาเอาก็ยังมงั่งมุ่งเนาะอันนี้ถือว่าเงินสีล้านเนาะขอเงินสีล้านเนาะเข้าวเจ้าวันเนาะ ยังถามว่าเจ้าบ่าวเจ้ายังถามว่ายังถามเจ้าสาวว่ามีผู้บ่าบ่แบบนั้นะแม่ไม่ฮีของเจ้าเนาะแต่เจ้าสาวก็ยังอยกรีดกเนาะ ก็ตามนันเด้อเบบ่มีผู้บ่าวว่ายังว่ายังมีตผู้ดีเพิ่นวาเนาะเอ้าบดนี้เพิ่นว่าสิมาโคโคนงแล้วบดนี้เนาะคือว่าเนาะเอาล่ลุ้นพังกันพี่น้องเอ้ยก็ทางา้เ บ้าน <c oughs> yeah, ี้เพิ่อนมาโคหนังบานเนาะโคฮโคโค้งบนเนาะอหนังได้แล้วเนาะเพิ่นวัยโคฮีโคโค้งเนาะมกันเนาะ่างกอันบ้องนี่แล้วนั่งล้สล้าน อําบาดตา41บาดนี้2มากลงโตลงโตลงโตได้ด้านซ้ายซ้ายบาดนี้10ล่างนําเด้อ10นําเด้อ10อัลเลกเรนโนเมนลาน1ศึกษาเด้อทําทํานี่แล้วเป็นตามเหมือนอย่างเพิ่นก็ลาน1อ่อทําได้ เือว่างนลงเนบาเนล่งินลงงนลงงนลงเงินลงเนลงเงินละเงิองเงินลินลงงนลเงนลเนเนาะเงินงเิลงางนล้นลงเงินลงนกัเงรนงเลงเงนลงเนละเงลงเก็นลงเงันลเินลงเลงงเนลงเลเลงวงินนงนลงนงเนเลวงลน quân nhau một thằng tổ thằng nhằng nó quân một thằng bà cả nó thế lúc đúng phải người mà khối, đi mà một nó เอาขอเจ้าว yeah. ่าก็ว่าเงิน50ล้านกับคําบานนึงกับตรงคือลึงตรงคือลึงเนาะคือว่าคือว่าเงบ่กันแล้วนะว่ายังงความเมเนาะลว อย่างผัแก่ผักเกลอยางไรเนี่ยยูน้อยมีเนี่ยจุกเลยจุกเลยผมค่านผมพี่ผ่านถือว่าคบาทหนึงกสิบเนาะประมาณหกสินด้านเนาะเออ เออเอาอนี่ล่ะจะเข้าจิตนะครับอันี้ลงลงเเออเออตัวเขาเจ้าตกลงกันเนาะค่ํา1บาทกับเงิน60ล้านถือบ่มีหีบ่มีก็แปลว่าบ่มีูมีวยเนาะว่าได้แล้วเนาะโอเคแเพิ่นว่าเนาะตกโอเคตกลงกันนงเลยแต่การกโตสุเกบดนี้เนาะ คือว่าคือว่า60ดิ้านเนาะกับคำหนึ่งบาทเนาะคือว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอยู่ในหันเนาะคือว่าขาเจ้าก็ตรงลงเห็นดีกันนั้นเนาะคือว่า ประมาณหกสิบกิลเนาะคือว่าหกสิบล้านครับคำบาทหนึ่งเนาะแล้วเพิ่ว่าสิเขาพร้อมวันนี้ละหนึ่งบาทหัวเนาะหนึ่บาทกับ เงินอีกสิบล้านถือว่าเนาะสิเขาพร้อมคนละนะพี่พี่คนเหมือนนั้นเนาะถือว่าย่างค้างกับหาชิปเนาะถือว่าบุท่านได้อิดนาะมีแต่ผู้เขนน้อยเนาะเอาลอการทุกค้วยตัวขนงมันไ้บัตรเนาะเจ้ากำลังทฮ่เคยมานาะบุบรท่านได้ยินนั้นตรงเนาะถือว่าประตูย่ำเนาะประตูเงินประตูทองคนละเนาะเอาละรุนเนาะ

เอาเนาะเริ่มต้นการผู้กอตัวเปนเนาะบาทนี้คือว่าคือว่าเ้าเนาะเอาเนาะตากดีฮะเนาะทุกท่าน น,นี่ร้านกําลังใหญ่พัดสะเกินเนาะือว,ว่าขาดองละห้าสิบล้านเนาะหกสิบล้านเนลยขอเจ้าทุกหละ่ะค้ำบ้านนึ่งเนะาะค้ำบ้านนึงครับเงินห้าสิบล้านครับกับเงินสิบล้านเนะาะเขาทอกันเนี่ยนะถือยังค้างห้าสิบล้านเนาะถือว่าสมโคนอยู่เนาะโอแขน

người phụ nữ sao? người hiền phụ, hiền mù sao mà hiền đau đấy? hiền tôi nhà sao